ครับผลงานเฮามื้อนี้ ก็หลายอยู่ครับหอยมีแต่หน่วยใหญ่ครับ เครื่องกระสอบครับ ปลาลูกคอกหมู่บักใหญ่อุดมสมบูรณ์ดีขนาดครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับบ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ สวัสดีตอนเช้าเช้าเช้ามืดครับ ตอนนี้ประมาณตีสี่ครึ่งเกือบตีห้าครับ ว่าสิพาไปหาหอยครับไปไต่หอยครับ ออกมาแต่เช้าๆมาไต่หอยครับ ว่าอยากได้หอยไปก้อยแล้วก็ เอาก้นมันไปใส่ตุ่มปลาไหลครับ ครับกำลังสิลงเรือครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงมาผู้เดียวครับมื้อนี้ อุปกรณ์เฮาก็บ่มีหยังครับมีแต่ไม้พายกับถุง กระสอบใส่บักหอยครับ ไปลองไต่เบิ่งครับว่ามันสิได้บ่ครับผม ครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องไต่มาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ได้หลายเติบอยู่ครับ นี่ครับ อยู่นำจั่งซี้ล่ะครับ เฮาก็เก็บเอาเก็บเอาเลยครับพายเรือหาครับผม ครับ ได้หลายเติบแล้วครับพี่น้อง นี่ครับมันก็สิอยู่นำจั่งซี้ล่ะครับ บางเทื่อมันก็สิอยู่เป็นคู่ครับ เป็นคู่เป็นคู่ครับมันขึ้นมายามมื้อเช้าอากาศเย็นๆครับ ครับ เก็บเอา มันสิเป็นคู่ หน่วยใหญ่ๆหัวใหญ่ๆครับ นะครับพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆครับผม บางเทื่อก็จะอยู่สาม สามหน่วยครับ จะเป็นสามหน่วยจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เริ่มได้หลายแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ตะเว็นกำลังสิขึ้นครับ จนแจ้งครับพี่น้อง บรรยากาศหนองเลิงยามมื้อเช้าครับ มาไต่หอยมื้อนี้ก็ได้หลายอยู่ครับ เอาอีกจักหน่อยก็พอละครับพี่น้องครับ หลายแล้วครับ อากาศเย็นๆไคอยู่บ่มีฝนครับมื้อนี้ บรรยากาศหนองเลิงยามมื้อเช้าครับ ครับบรรยากาศตะเวนกำลังสิขึ้นครับ บ่ได้ไต่ไฟแล้วครับพี่น้องมันแจ้งแล้ว พายเรือเก็บเอาเลยครับ นี่ครับได้หลายอยู่ครับ ครับน้องเลิง เก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ปลาลูกคอกหมู่บักใหญ่อุดมสมบูรณ์ดีขนาดครับ ครับพอละครับพี่น้องได้หลายแล้วครับ ครับผลงานเฮามานี่ ก็หลายอยู่ครับหอยมีแต่หน่วยใหญ่ครับ เครื่องกระสอบครับ อ่าครับ เดี๋ยว เขาฟังแล้วครับพี่น้องมานี่ผลละครับฟังเฮาก็อยู่ทางผลละครับ เดี๋ยวพายเรือเขาฟังครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่กลางเรื่องครับ กับบรรยากาศยามมื้อเช้าตะเว็นกำลังขึ้นครับ อยู่หากินมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับหาบักหอยไปก้อยครับ ครับพี่น้อง สำหรับการหาหอยเฮามื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็กำลังใจครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวบ่าวอีสานบ้านเลิงจะขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าหากินแนวใดก็ให้ติดตามบ่าวอีสานบ้านเลิงเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงจะ ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ